สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคน ขออนุญาตถอดแมสนะครับ ช่วงนี้ก็ โควิดกำลังระบาดครับช่วงนี้ บ่ได้เฮ็ดคลิปเปิดไลฟ์หัวล้าน <laughs> หัวพวมล้านครับนี่ <laughs> ก็สิมีผลงานมาฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ติดตามผลงานนี้เด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ไปส้มการเก็บดอกแคสักวันเด้อครับ เพราะว่าผมต้องปฏิบัติหน้าที่ครับ <laughs> หน้าที่มานะครับช่วงนี้ ครับติดตามกันได้เด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ มามาพี่น้อง มาเก็บดอกแคพุ่นน่ะบู๊ยขาวคักขาวเนี่ย
On.
โอ้ยดอกแคมีแต่ดอกงามๆพี่น้อง อุ้ย ดอกใหม่ๆเด้อ เออ พุ่นน่ะพี่น้องพี่น้อง โอ้ย ดอกแค ขาวจูนพูน เอ้ยต้นบักใหญ่หนึ่งบาท ดอกแค โอ้อันซ่อนหลายพุ่นน่ะ แต่ดอกงามๆ อุ้ยดอกแค นี่ดอกงามๆพี่น้องพุ่นน่ะ คักบ่ เก็บดอกแคพี่น้อง คูณม่วนหลาย เอ้ยอ่อนซ้อน ต้นเดียวพี่น้องหลายหลาย